เอาเลยตัว
โอ้ยฮ้อนแล้วบัด
ได้จักบาท
อุ่นได้หั่น
อ้ายได้หนึ่งร้อย ไหนเอามาดูสิ
อันนี้
กันแลกกัน
เอาเท่านั้นหรือเอาในซองครับ
คิดดีๆนะแม่
เอามาแลก อยู่ใส่มือเกีย
อ๋อ
คือได้รักเลยบ้า
นี่คุณตั้นนี่ร้อยหนึ่ง
อ่ะดู เปิดมา
นี่ไง
เจ็ดสิบบาท
อะไร
เอาแลกแลก
แลกแลก แลกใบธรรมดา
แหลกบ่แหลกบ่
แลกมาแลก
แลกว่าแลก แลกละ
ว่าเด้ล่ะ แรกว่าแรกเจ้าเศร้าหนึ่งติ
ไหนสัมผัสได้ไหม
จะเอาซ่องหรือจะเอาใบตามที่ต้องการ
แน่แน่วิ่งว่าเหลียวเบิ่งหยัง
แค่
บ่เห็น
แค่เลยแค่ที่จะแค่แค่เห็นได้ป่ะ
แลกมาแลก
เอาในซอง
<laughs>